เห็นหรือเปล่าเนาะข้างในจะมองไม่เห็น สัญญาณไม่ค่อยมีหน่อย ช่วงเช้าเนาะแถวชนบทเพื่อน นี่เป็นวันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วเนาะ ตุลาคมเพื่อนปลายเดือนตุลาคมแล้วนี่ พาชมบรรยากาศถนนในทุ่งนาเนาะ ถนนในทุ่งนาแถวชนบท โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน แป๊บหนึ่งหมายถึงอะไร อ๋อ อันนี้ผมเดินกลับมาเดินทางกลับมาจากถ่ายคลิปเพื่อนๆก็เลย เป็นบรรยากาศรอบทางเนาะริมทางเฉยๆ วันนี้ฟ้าครึ้มฝนลงเม็ดมานิดหนึ่งอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ช่วงนี้มีแต่รถเกี่ยวข้าวเนาะ ตามทุ่งนาเกี่ยวข้าวกันเต็มไปหมดเลย บางคนก็ขนฟางบางคนก็เกี่ยวข้าว นี่รถขนฟางหรือเปล่ารถเกี่ยวข้าว บางคนก็มาตัดหญ้าเนาะ มีรถมอเตอร์ไซค์ลากรถเข็นแบบนี้ ฝนก็ตกด้วยโอ้โห ตกไม่ค่อยหนักเนาะ โอ้ ทางทุ่งนาแต่ว่าเป็นทางลาดยางเนาะ แถวสุรินทร์เราส่วนใหญ่ในทุ่งนาทุกวันนี้มีแต่ทางคอนกรีตทางลาดยางหมดแล้วเพื่อน เจริญขึ้น มีทางสะดวกสบายมาทุ่งนา แม้จะเป็นทางเล็กๆแต่ว่าเป็นทางคอนกรีตเป็นทางลาดยางหมดเนาะทุกวันนี้ทางเชื่อมต่อกันได้หมดเลย สามารถปั่นจักรยานสามารถขี่รถยนต์ก็ได้เนาะ ตามทุ่งนานี่ แต่ก่อนมาแล้วทางมานายากลำบากทุกวันนี้สบายมาก ปั่นจักรยานเล่นก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ก็ได้เพื่อน ชมวิวรอบทางเป็นทุ่งนา ช่วงหน้า ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนี่ อากาศดีมาก อาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ชัดเนาะเพราะว่าสัญญาณไม่มีเพราะฝนตกตอนนี้ ฝนตกอยู่นี่ แต่ตกไม่หนักเนาะ ฝนลงเม็ดมานิดนึง ฟ้าครึ้มมากตอนนี้ แดดไม่ออกเลย วันนี้แดดไม่ออกเนาะ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะออกมาเกี่ยวข้าวแล้วก็มาหาปลาเพื่อนมาหาตัดหญ้าให้วัวเนาะ ช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมาดูทุ่งนาด้วย อ๋อ ยังไม่ถึงหมู่บ้านเด้อเพื่อนตรงนี้เป็นทุ่งนา กลางทุ่งนาอยู่เป็นมหาตัดหญ้า ข้าวสวยมากอันนี้ถึงวัดกลางทุ่งนาวัดอยู่กลางทุ่งนา จะมีวัดกลางทุ่งนาเด้อเพื่อน โอ้ขี่เต็มถนน <laughs> วัดกลางทุ่งนาเลย เวลามาตอนดึกๆนี่ ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะช่วงนี้ โอ้นี่ใกล้วัดแบบนี้เวลามากลางคืนนี่เพื่อนมานานี่ โอ้ต้องรีบกลับแล้วฝนเริ่ม ฝนเริ่มตกแล้ว เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> มีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กอีกฝนเหมือนกับข้าว <laughs> ฝนเริ่มเม็ดใหญ่แล้วต้องรีบกลับแล้ว <laughs> ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านกลางทุ่งนาเหมือนกัน วัดก็กลางทุ่งนา ถนนคอนกรีตสลับกับลาดยาง สะดวกสบาย ทุกวันนี้แถวอีสานเรานี่ทางทุ่งนาก็เป็นทางคอนกรีตลาดยางหมดแล้ว ขี่เส้นไหนก็ได้เพื่อไม่ต้องขี่เส้นหลักถนนหลักก็ได้ถนนตามทุ่งนาก็ขี่ไปถึง ข้ามหมู่บ้านได้เหมือนกัน โอ้มองไม่เห็น <laughs> ถึงหมู่บ้านแล้ว ถึงหมู่บ้านแล้ว โอ้ไม่ได้เข้าสวนตั้งนาน ชาวบ้านได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้จะทำตัดหญ้าออกให้สะอาดเพราะว่าทำที่ตากข้าวเนาะ ในสวน ชาวบ้านจะตากข้าว ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้ว เริ่มตัดหญ้าในสวนกันแล้วตอนนี้ ทำความสะอาดสวนเพื่อตากข้าวเนาะ เพื่ออะไรมาไข่ไว้ตรงนี้ใหญ่จัง ไข่อะไรอ่ะ อู้นกอะไรไข่ใหญ่ขนาดนี้ มีด้วยเหรอนกไข่ใหญ่ขนาดนี้ ตกมาจากไหนแตกแล้ว เหม็นแล้ว อู้ เน่าหรือเปล่าเหม็น โอ้ แตกแล้วเพื่อนนี่ น่าจะออกแล้ว ไข่อะไรเนาะไข่งูหรือเปล่าใหญ่ขนาดนี้ ไม่ไข่ใหญ่จังนะ ไปถามคนอื่นดูก่อนว่าไข่อะไร ไม่แน่ใจว่าไข่อะไรทำไมฟองใหญ่ แต่ไม่ใช่ไข่เป็ดไข่ไก่แล้วเข้ามาไม่ได้เพื่อน สวัสดี มังไอ้ป้องสไลเจ
โอ้ย นี่ช่วงตัดไปว่า
ไม่ทมเลย
เรียกมาเป็นนะ
หรือสั่งซีว่าขึ้นเอากรอมเตียน้องลองปลาตรอขึ้นเอาตรอ
เรียกว่า
แต่ มันไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
เออ
มันไข่งูเลยอ่ะ
เอาตัดไข่งูแหละได้จะได้
เนี่ย มันแตกแล้ว
อ๋อบอก
ไม่มันอยู่ตรงนั้นได้
อะไร
ปวดนกน้องลูกวัวปวดทมปวดทลานนูดิง
เออยังกับงูเหลือมอ่ะ
โนบิดบิดวันวันกุยลีนตรอน
เด็กงูเหลือมนี่ไปทำมันเอาเตียแคทขนาดเลยแต่ไอ้เจือนนุน
อืม
แล้วหน่วย
มาอย่าโอย ไปเคยเยอะไปกับโชว์
โอ้
แรงคงขั้วเลย
ไข่งูเนาะ
ยังมูเลย
มีอันเดียวเห็นอันเดียวเมื่อกี้ งูเหลือมหรือเปล่า
เออสัตว์งูเหลือม
ตอนปีตอนปีก่อนเห็นตัวใหญ่อยู่เนาะ
สัตว์กลัวงูเหลือมเหรอ
โอ้ยมันฟองใหญ่เกิน เดี๋ยว
งูเหลือมติดว่าอะไร
นี่ฟองฟองขนาดนี้เพื่อนนี่น่าจะเป็นงูเหลือม ปีก่อน
<laughs> นอนเต็ม
ปีก่อนเห็น
ก่อนยังได้เหยียบ
เหยียบตัวใหญ่มากเลยแต่มันไม่กัด ปีก่อนนะเข้าไปในสวนเหยียบอยู่ในทุ่งหญ้า
มันคลื่นไปเลย
คิดว่ายืนบนอะไรเนี่ย
โอ้จับไปปล่อยแล้วตัวหนึ่งปีก่อน เนี่ยนี่เห็นไข่อีกแล้วนี่ไข่น่าจะเป็นไข่งูแล้วไม่มีอะไรเข้าไปไข่หรอก
<laughs> มันคลื่นไปเลยนะปีก่อนนะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลยในสวน ตัดหญ้าออกแล้วมันน่าอยู่ได้นะอยู่ตรงไหนเนาะซ่อนอยู่ตรงไหน
ทำขนมเค้กให้กิน
ทำอีกแล้ววันนั้นสุกไหมวันนั้น
สุกดิและเครื่องมันพังอันนี้จะทำเค้กกล้วยหอม
โอ้ อ๋อ
เริ่มจะได้ตีมามาเล่นทาง
ย้วย
เค้กงูเหลือมไหม <laughs>
<laughs> เค้กงูเหลือม
ขอบคุณแม่โกศลเด้อ
อืม
โอ้แต่มันเน่ามันเหม็นแล้วนะ
นะ
งูไข่งูเมื่อกี้
มันฟักแล้วมั้ง
ฟักแล้วน่าจะฟักแล้ว
เออ
มันอยู่ตรงไหนเนาะนี่
โอ้ยอยู่เต็มเลยฮะนั่นเลยขึ้นไปนอนข้างในห้องออกกำลังกายหรือเปล่า
อ่า อ่าก็
หรือว่ามันอยู่ใต้บ้านนั่นแหละ
มันเกิน
อุ้ยน่ากลัวเนาะ
อืม
เห็นงูเห็นข่าวงูกินคนน่ะเห็นไหม ที่ต้องหาดูให้เจอเห็นแต่ไข่ยังไม่เห็นตัวเลย งูตัวอยู่ตรงไหนเห็นแต่ไข่ เดี๋ยวจะไปหาดูใหม่ก่อน ยังไม่ได้บอกเจ้าของเลยเจ้าของไม่รู้ด้วยนี่ ดีไม่ดีเข้ามานี่ กลืนคนไปทั้งตัวเลยยุ่งเลยทีนี้ น่าจะอยู่รอบๆนี้หรือเปล่าหรืออยู่ใต้บ้าน เห็นแต่ไข่ฟักแล้ว แต่แม่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไข่งูแน่ๆเลยเพื่อนยังไงเป็นไข่งู โอ้ยเนาะปีก่อนเหยียบนุ่มๆนึกว่าเหยียบอะไรที่ไหนได้เป็นงูตัวใหญ่มากแต่มันไม่กัดเพื่อนๆมันนอนอยู่ตรงขดตัวอยู่ตรงป่าหญ้าตรงนี้แหละ เออนอนขดตัวอยู่นี่เราเดินเหยียบ เอ๊ะอะไรนุ่มๆเนาะพอดูดูไปมันจะลายๆนิดนึง ขดอยู่นิ่งเลยตัวใหญ่จน จับเอาไปปล่อยที่ป่าแล้วปีก่อนอยู่ตรงนี้ แต่ปีนี้ไม่รู้มาจากไหนอีกหรือเปล่านี่ แต่ไม่เห็นตัวนะเห็นแต่ไข่ เห็นแต่ไข่อยู่น่าจะฟักออกแล้วเห็นแตกๆน่าจะฟักแล้ว แต่ไม่รู้อยู่ แอบอยู่ตรงไหนเนาะ ต้องแอบอยู่ใต้บ้านนี่แหละ รกด้วยตรงนี้ จะต้องเก็บอะไรออกแล้ว เจอไข่งูตัวใหญ่โอ้ตกใจหมด มันแอบอยู่ตาม ซอกอะไรแถวนี้หรือเปล่าใต้บ้านนี่วางของมาเยอะด้วย ไข่มันใหญ่มากเพื่อนน่าจะเป็นงูเหลือม ผมไม่รู้จะ หาตรงไหนเจอนี่ อยู่ตรงไหนเนาะ ต้องให้คนมาช่วยหา จะแอบอยู่สักที่หนึ่งเลย เห็นไข่ตรงนี้เมื่อกี้ รถมอเตอร์ไซค์มาก็จอดตรงนี้เห็นไข่พอดีใหญ่มากตรงนี้แหละ ครึ่งหนึ่งของไข่เป็ดเลย ไม่น่าเลย แอบอยู่ตรงไหนเนาะ เห็นตัวหนึ่งเมื่อปีก่อน เอาไปปล่อยแล้ว เปิดดูก่อนไม่มี แอบอยู่ตามพรมตามอะไรใต้นี่หรือเปล่า สวนมันมีต้นไม้มีอะไรเยอะด้วยแหละ อย่าเข้าในรถเด้ออย่าเข้าในรถเด้อ ถ้าฟักแล้วลูกลูกงูเหลือมก็ไม่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่น่าจะใหญ่อยู่นะเพื่อนถ้าเขาฟักแล้ว น่าจะฟักแล้วเมื่อกี้ เข้าอยู่ในนี้หรือเปล่า ก็แต่เข้าอยู่ใน ม้วนเนี้ยม้วนตรงนี้ม้วนอันนี้เป็นม้วนของหญ้าเทียม ที่เคยปูพื้น เข้าไปอยู่ในรูนี้หรือเปล่า มันเป็นที่เข้าไปอย่างดีนะนี่ กลัวแต่เข้าไปในนี้แหละ กลัวอะไรหรอก ไม่คานเสียบไปดูมีไหม จะออกมาเลย โอ้น่ากลัวจริงๆ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ มันรกด้วยแหละเพื่อน มีที่แอบเยอะอยู่ แอบอยู่ใต้นี้หรือเปล่า เอ๊ะเนาะ น่ากลัวกลัวแต่คนมามาถอนหญ้าถอนอะไรแล้วเผลอ โดนกลืนเข้าไปยุ่งเลยเหมือนในข่าว รกมากเลยเจ้าของไม่อยู่เนาะ เจ้าของมาปีละครั้ง สวนก็ใหญ่อยู่ไม่รู้ไปอยู่ฝั่งไหนหรอกเพื่อนมาอยู่เขาแอบอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีตัวก็ไม่มีไข่หรอกเพื่อนต้องมีตัวอยู่ มันมีที่แอบเยอะนะ โอ้ แอบอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวให้คนมาช่วยหา งูเหลือมคงไม่อยู่ในน้ำหรอก โอ้ยสระน้ำก็จะเต็มแล้วโอ้ยกบ โทรศัพท์จะตกไปในน้ำเด้อ เดี๋ยวล้างมือแป๊บหนึ่ง จับไข่งูเมื่อกี้ต้องล้างมือก่อน โอ้ย น้ำเต็มเลย ฝนตกไม่ได้กรองไม่ได้ดูดออก <laughs> เจ้าของไม่อยู่เพื่อนน้ำเต็มแล้ว โอ้ ของมาอยู่ก็แต่งูมาอยู่เนาะ นานๆมาทีไม่รู้ก็โดนงูเขมือบ <laughs> เผลอไม่ได้มีงูเหลือมมาขนาดนี้ปีก่อนเห็นตัวใหญ่ น้ำเต็มสระแล้ว ไม่ได้เติมน้ำหรอกเพื่อเติมน้ำหมดเป็นหมื่นแต่ว่าไม่ได้เติมนี่เป็นน้ำฝนจะต้องดูดทิ้ง เราไม่ได้ดูดทิ้งเพราะว่าเราจะไว้ดูดต้นต้นไม้ช่วงหน้าแล้ง น่าจะเป็นงูจงอาง งูเหลือมหรืองูจงอางสักอย่างหนึ่ง อ๋อน้องโดมสวัสดีครับ เห็นแต่ไข่ไม่เห็นตัวปีนี้ปีก่อนเห็นตัวตัวใหญ่มาก จับใส่กระสอบเอาไปปล่อย ในป่า แต่ปีนี้เห็นแต่ไข่นี่ไข่ใหญ่มากเลยเมื่อกี้ฟักแล้ว ข้างๆก็จะรกแบบนี้แหละนี่ รกมาก เจ้าของไม่อยู่ ขอบคุณมากเด้อน้องโดม ขอบคุณมากเด้อ น้องจ๊อบหายไปไหนไม่เห็นเลย เงียบเหงาเลยไม่เห็นเลย พากันหายไปไหนเนาะไม่เห็นลงอะไรเลย <laughs> พากันหายหมดเลย หลายบ้านเลยไม่เห็นลงคลิปไม่เห็นลงอะไรเลย <laughs> อืม อันนี้ก็เป็นสวน มันจะมีที่ซ่อนอยู่หลายที่อยู่ เพราะว่าสวนจะกว้างเนาะ เฮ้ย คุณป้าชอบมาคนเดียวด้วยในสวน เวลามาแกก็จะนั่งถากหญ้านั่ง ขุดแปลงผักตรงนี้นี่ คนเดียวเนาะนี่ กลัวแกเผลองูออกมายุ่งเลย ปลูกผักปลูกหอมแดงตรงนี้ปกติทุกปี ถ้าไม่ได้ถางก็จะรกมากเหมือนเหมือนอื่นๆตรงนี้ ตรงนี้ถางแล้วตัดหญ้าแล้ว เริ่มตัดหญ้าเริ่มถางออกแล้ว ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนี่เพื่อนรกเต็มไปหมดเลยหญ้านี่รกแบบนี้นี่นี่ งูก็เลยมีมีที่อยู่เนาะ เพราะว่าฝั่งนู้นก็จะเป็น สวนชาวบ้านงูมันก็ขึ้นมาได้ น่าจะขึ้นมาจากฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นสระเพื่อน อีกฝั่งหนึ่งของคนอื่นเนาะ เป็นสระน้ำตรงนู้นหลายปี เป็นร้อยปีแล้วมั้งสระน้ำฝั่งนู้น ของคนอื่นเนาะ ฝั่งกำแพงฝั่งนู้น แต่งูมันขึ้นได้อยู่ มันน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ บางบางที่บางทีมันก็ขึ้นมาหาอาหาร มันขึ้นมาหาอาหารเสร็จมันก็มาไข่บางที อืม แล้วสวนเราก็รกด้วยเนาะ สวนตรงนี้ก็รกด้วย มันอาจจะแอบอยู่ได้ เคยเดินเหยียบเนาะ ปีก่อนเดินเหยียบเลยให้ชาวบ้านเขาจับเป็นมาจับออกให้ เขาจับใส่กระสอบ เอาไปปล่อยแหล่งธรรมชาติเนาะ โอ้หนูรถเกี่ยวข้าวมาจากไหนหนู พูดไปพูดมาเรื่องงูเห็นรถเกี่ยวข้าวหนู รถคันสีเหลืองอ๋อยเลย <laughs> สีเหลืองทอง เหลืองอ๋อยก็เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวข้าวก่อน มันจะเกี่ยวให้ใครเนาะนี่ ผ่านบ้านนี้มา ไปไหนไปลงตรงไหน ได้ยินหรอก ไปทางวัดนั่นแหละ ไปแล้ว โอ้ ไปลงตรงไหน คิดโจรคันรา โจรคันรา เกี่ยวใครของใคร โอ้ไม่ได้ยินเสียงรถดังเนาะ น้องโดมเพื่อนหายไปไหนเนาะ <laughs> เพื่อนหายไปไหนเนาะไม่เห็นเลย <laughs> อยากจะตามรถเกี่ยวข้าวไปอีกรอบหนึ่ง แต่กลัวหาไม่เจอ <laughs> อู้สัญญาณ น้อยมากเลยวันนี้ เพราะว่าฝนจะตก ฝนตก คนมาจากตัดหญ้า หน้าตรา หน้าเทรนะ โอ้ชงายเตอ โอ้ตรโค้งตรเนาะ อ๋อ เกี่ยวแถวนี้แหละเนาะ อืม ขอบคุณแม่โกศลเด้อ สวัสดีพี่เด่นเด้อโอ้พี่เด่น โอ้ <laughs> เด่นชัย ทักทายครับ จะขี่จักรยานแล้วเมื่อกี้ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรถจักรยานแล้วตอนนี้ ไปถึงหรือเปล่า ไม่ได้กินน้ำตอนเช้าเลย ตามรถไปถ้ารถไม่หยุดเราจะไปไม่ทันหรอก ไม่รู้เขาไปหยุดตรงไหน <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องไปกินข้าวก่อนเพราะว่าเที่ยงจะเที่ยงแล้วมั้งนี่ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยมัวแต่ตามรถเกี่ยวข้าว จะไปบอกคนที่บ้านก่อนว่าเห็นไข่งูก่อน แป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะมา ตอนนี้ก็ฝนตกสัญญาณไม่ค่อยมีเนาะก็ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ไปเจอกันช่วงหน้าเนาะ แต่นี้เงียบเลยไปดูรถเกี่ยวข้าวหมดแล้ว โอ้ย ล้ม <laughs> ขี่รถจะล้ม ขออนุญาตลงไลน์ก่อนเพื่อน จะล้มแล้ว <laughs> ขึ้นมาไม่ไหว